แนะนำกล้องวงจรปิดที่รองรับระบบ HDCVI นะคะ ทั้ง 3 รุ่นนี้เลยค่ะ กล้องวงจรปิดตัวแรกนะคะ จะเป็นกล้องวงจรปิดตัวเล็กเลยค่ะ จะเป็นรุ่น DHHACT2A21P รุ่นนี้นะคะ ตัวดีไซน์นะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ วัสดุมีความแข็งแรงค่ะ แล้วก็จะมีสายมาให้ด้วยนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับพอร์ตหรือว่าแจ็ค DC ได้เลยค่ะ ความละเอียดของภาพนะคะ ให้มาอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเลยค่ะ ตัวเลนส์กล้องนะคะ 2.8 มิลลิเมตรและยังสามารถหมุนได้ถึง 360 องศาเลยนะคะ มีระบบ Smart IR นะคะ ที่สามารถส่องสว่างได้ไกลถึง 20 เมตร ส่วนโหมดการทำงานนะคะ จะมี 3 โหมดด้วยกันเลยค่ะ จะเป็น HLC BLC แล้วก็ DWDR นะคะ BLC นะคะ ย่อมาจาก Backlight Compensation นะคะ เป็นการชดเชยแสงสว่างทางภาพเพื่อให้มองเห็นรายละเอียดค่ะ ข้อเสียนะคะ เมื่อเรามองเห็นรายละเอียดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะสูญเสียภาพในพื้นที่สว่างนะคะ HLC นะคะ ย่อมาจาก Highlight Compensation เลยค่ะ เป็นการชดเชยแสงสว่างทางภาพนะคะ ให้มีความ under มากยิ่งขึ้น ให้ภาพได้รับแสงสว่างไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเลยค่ะ ข้อเสียนะคะ เมื่อเรารับแสงสว่างมากเกินไปเราก็จะสูญเสียรายละเอียดในที่มืดนะคะ ภาพที่ได้ก็จะมีแต่ความมืดนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็น DWDR เลยค่ะ ย่อมาจาก Digital WDR นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ขั้นสูงเพื่อให้เทคโนโลยีเนี่ยมีแสงสว่างเท่ากันทุกภาพนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ กล้องวงจรปิด IR Bullet Camera นะคะ จะเป็นรุ่น DHHACHFW 1400 TPA POC เลยนะคะ ตัวเลนส์กล้องนะคะให้มาถึง 3.6 มิลลิเมตรเลยค่ะ ความละเอียดของภาพนะคะ 4 ล้านพิกเซล มีโหมด Output สลับแบบ SD แล้วก็ HD ด้วยนะคะ รองรับการกันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยค่ะ มีระบบ Smart IR นะคะ ส่องสว่างได้ไกลถึง 30 เมตร และยังมีเมนู OSD ง่ายๆนะคะ พร้อมกับการกำหนดค่าค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นกล้องวงจรปิด Smart Dual Light ของรุ่น DHHACHFW 1239 TLMPILA เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเลนส์นะคะ 3.6 มิลลิเมตรค่ะ ความละเอียดของภาพ 2 ล้านพิกเซลนะคะ มีระยะอินฟราเรดอยู่ที่ 40 เมตรเลยค่ะ ส่วนโหมดการทำงานนะคะ มี 4 โหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น CVI นะคะ CVBS AHD แล้วก็ TVI เลยค่ะ CVI นะคะ เป็นความคมชัดระดับเมกะพิกเซลเลยค่ะ มีตั้งแต่ 1080p แล้วก็ 720p นะคะ มีการใช้สาย coaxial เข้ามาค่ะ ทำให้ส่งสัญญาณได้ไกลถึง 500 เมตรนะคะ CVBS นะคะ จะเป็นการส่งสัญญาณภาพแบบดั้งเดิมเลยค่ะ มีความแตกต่างในเรื่องของสีแล้วก็ความสว่างนะคะ AHD นะคะ พัฒนามาจากกล้องอนาล็อกให้มีความคมชัดระดับ HD ตั้งแต่ 720p ไปจนถึง 1080p เลยนะคะ มีการใช้สาย RG6 เข้ามาช่วยนะคะ ให้ส่งสัญญาณได้ประมาณ 500 เมตรเลยค่ะ AHD นะคะ พัฒนามาจากกล้องอนาล็อกให้มีความคมชัดระดับ HD ตั้งแต่ 720p ไปจนถึง 1080p เลยค่ะ มีการใช้สาย RG6 เข้ามาช่วยนะคะทำให้ส่งสัญญาณได้ไกลถึง 500 เมตรเลยค่ะ TVI นะคะ เป็นเทคโนโลยีประมวลผลภาพแบบดิจิตอลค่ะ และยังส่งสัญญาณภาพแบบวิดีโอได้ด้วยนะคะ ตัวกล้องค่ะสามารถบันทึกภาพและเสียงไปในตัว และยังรองรับการกันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนะคะ หากใครสนใจกล้องวงจรปิดระบบ HDCVI ทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามแอดมินหรือว่าจิ้มได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้ เลยค่ะ วันนี้น้องฝนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ